อืม อันดับหนึ่ง ถ้าเป็นอสมการเนี่ยควรจะมีล็อกทั้งสองฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งไม่ควรเป็นตัวเลข ควรจะจัดทั้งสองฝั่งของอสมการเนี่ยให้เป็นล็อกฐานเดียวกัน ซึ่งข้อหนึ่งเนี่ยก็แค่ย้ายไอ้ตัวล็อก x บวกหกฐานห้าเนี่ยไว้ไว้ฝั่งขวามือ แล้วเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นลบก็ย้ายไปฝั่งขวามือก็จะเป็นบวก ล็อก x บวกหกฐานห้า แล้วก็จะเหลือไอ้เจ้านี้อยู่ถูกไหมก็อยู่ฝั่งเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าการจัดรูปสมการหรือสมการเนี่ยข้างหน้าล็อกไม่ควรจะมีตัวเลขอะไร งั้นตัวเลขตัวนี้ไปอยู่ตรงไหนดีตัวเลขหน้าล็อก ก็จะไปยกไปไว้เป็นชี้กำลังของตัวด้านท้ายเขา แล้วก็เหมือนกัน คือเราจัดให้มันเป็นล็อกฐานเดียวกัน เราถอดล็อกทิ้งได้เพียงแต่ว่าให้ระวังนะ ถ้าฐานของมันเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งนะ เครื่องหมายอสมการเนี่ยเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยน แล้วล็อกฐานห้าตัดทิ้งเลยจะเหลือแต่ x กำลังสองมากกว่า x บวกหก ก่อนที่จะถอดล็อกเนี่ยให้เราดูฐานก่อน อ๋อฐานมากกว่าหนึ่งนะ เครื่องหมายอสมการก็ไม่เปลี่ยนทาง แล้วถอดล็อกทิ้งเลย แล้วที่เหลือมันก็จะเป็นอสมการอะไรก็แก้ไปตามนั้น ถ้าเป็นอสมการกำลังสองก็เหมือนกันแก้สมการคือต้องใช้อาศัยการแยกตัวประกอบดู x กำลังสองเป็นหลักถ้าเขาเป็นบวกอยู่ฝั่งนั้นนั่นแหละไม่ต้องย้ายไปไหน ก็ย้ายคนอื่นตามมาหาเขา ก็ย้ายเป็นลบ x บวกหกย้ายมาต้องเป็นลบหกเออนั่นแหละ เอาแยกตัวประกอบได้สวยๆแล้วจะเป็น x วงเล็บละหนึ่งตัวแล้วก็เป็นสาม สอง หก เครื่องหมายลบตรงนี้จะใส่ตัวเลขเยอะเครื่องหมายลบตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายของสองตัวเลขนั้นเครื่องหมายไม่เหมือนกัน ถ้าเอามารวมกันได้ลบหนึ่งจริงถ้าเอามาคูณกันได้ลบหกจริงถูกต้องแล้ว และอย่าลืมการสรุปคำตอบของอสมการลอการิทึมนะไอ้ตรงคำตอบตรงเนี้ยยังไม่ใช่อันสุดท้าย จากตรงเนี้ยจะมีเลขสามกับลบสอง ลบสองแล้วก็สามแล้วก็บวกลบบวก ตรงจุดแบ่งเนี่ยเป็นจุดโปร่งเพราะว่าอันนี้ไม่มีเท่ากับ แล้วไปฝั่งมากกว่าศูนย์มากกว่าศูนย์ก็ไปแบบนี้ ไปแบบนี้แต่ยังไม่จบนะมันมีเงื่อนไขประกอบอยู่สองตำแหน่ง คือ ตรงนี้กับตรงนี้ เราเขียนล้อไว้เลยตัวด้านท้ายล็อกอันที่หนึ่ง มันต้องมากกว่าศูนย์ ด้านท้ายล็อกคืออะไรเขียนล็อกไว้เลยคือ x แล้วตำแหน่งเนี้ยมันต้องมากกว่าศูนย์ฉะนั้นไอ้นี่คือเป็นเงื่อนไขหนึ่งทันทีเลย ดูเงื่อนไขที่โจทย์ด้านท้ายล็อกต้องมากกว่าศูนย์ก็เขียนไว้ว่า x บวกหกเนี่ยมัน มากกว่าศูนย์ ฉะนั้น x ก็ต้องมากกว่าลบหกโอเคเงื่อนไขอยู่ตรงนี้ก็ต้องเขียนแบบนี้ เออก็ให้ แล้วก็ดูสามเส้นที่มันซ้อนทับกันอยู่ก็จะมีอยู่ช่วงนี้ เส้นก็คือ ช่วงนี้จริงๆ แล้วก็จุดปลายของเส้นนี้ก็คือเรามองดูที่จุดปลายก็คือโปร่งอันนี้ก็โปร่งด้วยก็ต้องคำตอบที่เราจะใช้ได้ แล้วถูกเงื่อนไขทุกตรงเลยนะแทนค่าเสร็จปุ๊บแล้วไม่ทำให้สองตำแหน่งเนี่ยมันมีปัญหา ก็คือคำตอบคือ x มากกว่าสามโอเคเหมือนกับไอ้เฉลยเมื่อกี้ข้างล่างเลย อันนี้แค่เปลี่ยนฝั่งของอสมการเฉยๆ คือระหว่างทางมันจะเหมือนเดิม แล้วก็ตรงเงื่อนไขประกอบตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะเพราะโจทย์มันคือโจทย์เดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวเครื่องหมายอสมการแสดงว่าก่อนที่จะไปแก้อสมการเลยเนี่ยเราจะไปดูเงื่อนไขของก็ได้ ด้านท้ายตรงนี้เขียนว่า x x ของเราก็ต้องมากกว่าศูนย์นั่นยังเงื่อนไขอันหนึ่ง ด้านท้ายของล็อกเนี่ยมันเขียนว่า x บวกหก x บวกหกก็ต้องมากกว่าศูนย์ก็คือ x ก็ต้องมากกว่าลบหกอันนี้อีกเงื่อนไขหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยไปแก้อสมการกัน หลักการเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือย้ายตัวล็อก x บวกหกฐานห้าเนี่ยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ทีนี้เครื่องหมายอสมการเนี่ยมันจะเป็น น้อยกว่าหรือเท่ากับ ย้ายชุดนี้ไปอยู่ข้างหลัง ไอ้ตัวนี้ก็คือมีสองอยู่ข้างหน้าก็ไม่ดีเราก็ต้องย้ายขึ้นมาเป็นชี้กำลังของตัวด้านหลังก็ได้หน้าตาอย่างนี้ อันนี้ก็คือจัดรูปเรียบร้อยก็คือจัดรูปว่าด้านหน้าของอสมการเป็นล็อกหนึ่งจำนวนเป็นล็อกฐานห้า ด้านหลังของอสมการก็เป็นล็อกหนึ่งจำนวนแล้วก็ฐานเดียวกันด้วย แล้วด้านหน้าของแต่ละจำนวนก็ไม่มีตัวเลขอะไรก็ถอดล็อกได้เลยเพียงแต่ว่าก่อนที่จะถอดดูดีๆ ฐานเป็นไงออกมากกว่าหนึ่งนะ ถ้ามากกว่าหนึ่งเครื่องหมายก็ต้องไม่เปลี่ยนทางก็ทิศทางแบบนี้เหมือนเดิม อ่ะทีนี้ก็อันนี้ก็ค้างไว้แบบนี้เลย ฉะนั้นเงื่อนไขจากตัวโจทย์มีรอไว้แล้วสองอัน แล้วก็นี่ตอนแก้อสมการ ก็สรุปแบบอสมการทีหนึ่งก็คือ ที่ตำแหน่งขีดแบ่ง ก็จะเป็นทึบๆ เพราะไม่มีเท่ากับ แล้วคำว่าน้อยกว่าศูนย์ความหมายคือต้องเป็นช่วงลบนี่ช่วงลบก็มีช่วงนี้ ส่วนของเงื่อนไขประกอบที่อยู่ด้านท้ายเนี่ย x ต้องมากกว่าศูนย์นะศูนย์อยู่ตรงนี้ไง มากกว่าศูนย์ก็ แบบนี้ เงื่อนไขประกอบคือ x ต้องมากกว่าลบหกมากกว่าลบหกก็คือต้อง อยู่ที่ลบหก แล้วก็ไปทางขวา แล้วก็เงื่อนไขในการสรุปคำตอบคือเราต้องเอา intersect กัน intersect กันคือดูช่วงสามเส้นที่มันมีสามเส้นก็คือช่วงนี้เส้นแล้วก็มาก่อนแหละ ก็คือช่วงนี้เราค่อยมาดูตรงขีดแบ่งของเส้นตรงนี้อ๋อมันเป็นจุดโปร่งก็โปร่งด้วย ขีดแบ่งของเส้นตรงนี้ จุดมันเป็นจุดทึบอันนี้ก็ทึบด้วย ก็แสดงว่าคำตอบที่ใช้ได้สำหรับข้อนี้คือ x ก็ต้องมากกว่า ศูนย์ แต่ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับสามอันนี้คือคำตอบ ของข้อสอง ทีนี้มาดูข้อสาม ครูบอกว่าเราจะต้องทำให้สองฝั่งนั้นเป็นล็อกทั้งสองตัวไงไม่ให้เป็นตัวเลขไง ไอ้หนึ่งเนี่ยครูจะทำให้มันเป็นล็อกอันนี้ไง ดูข้างหน้าเขาเป็นล็อกล็อกฐานเศษหนึ่งส่วนสองฉะนั้นข้างหลังก็จะเป็นล็อกฐานเศษหนึ่งส่วนสองเหมือนกันก็เขียนเลยอ๋อถ้าเป็นหนึ่งเหรอ ก็คือล็อกด้านท้ายกับฐานของเขาจะเป็นตัวเลขกันก็คือล็อกเศษหนึ่งส่วนสองฐานเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย ล็อกฐานเดียวกันถ้าลบกันเดี๋ยวตัวสองตัวเนี้ยต้องต้องหารกัน ก็แสดงว่าเดี๋ยวล็อก ฐานเศษหนึ่งสองเนี่ยเขียนล็อกไว้ก่อนเลยล็อก ฐานเศษหนึ่งสองนี่เขียนล็อกไว้แล้วก็เอาสองตัวนี้หารกัน แบบนี้ อันนี้ก็ หมดครึ่งแรก คำว่าหมดครึ่งแรกก็คือจัดรูปให้มันเป็นล็อกหนึ่งจำนวนข้างหน้ากับข้างหลังฐานเดียวกัน เราจะได้ถอดล็อก ถ้าถอดล็อกเนี่ยไอ้ตัวที่จะยังคงค้างอยู่ก็คือตัวท้ายล็อกเนี่ยก็เขียนอย่างนี้ได้ แบบนี้ แต่ ฐานเป็นยังไง น้อยกว่าหนึ่งแสดงว่าต้อง กลับทิศ เครื่องหมายอสมการเขาก็ต้องหันไปอีกทางหนึ่ง แล้วปัญหาก็จะเกิดคือมันเป็นอสมการที่เป็นเศษส่วน ไม่ใช่คูณไขว้นะอสมการที่เป็นเศษส่วนต้องย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันให้หมด ในลักษณะของบวกลบก็จะกลายเป็น x ส่วนด้วย x ลบเก้าลบเศษหนึ่งส่วนสอง น้อยกว่าศูนย์ แล้วก็จัดการคูณไขว้กันเองตรงนี้แหละ เขียนเป็นสัญลักษณ์ก่อนอันนี้ก็ต้องไปคูณกับ x ไอ้เจ้านี่ก็ต้องไปคูณกับ ลบหนึ่งมันก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ อันนี้คือไปคูณได้ สอง เอ็กซ์ ถูกปะแต่ x ลบเก้าไปคูณกับลบหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นลบ x บวกเก้า แล้วตัวส่วนก็ต้องคูณกันเอง ก็คือสองคูณกับ x ลบเก้า น้อยกว่าศูนย์ ข้างบนก็จะกลายเป็น x บวกเก้า ส่วนสองตัวเนี้ยไม่ต้องเก็บไว้นะสองนี้ย้ายไปคูณกับศูนย์ สองจะได้หายข้างล่างก็จะเหลืออยู่ x ลบเก้า แบบนี้ ทีเนี้ยมันจะมีตัวเงื่อนไขของโจทย์เราเนี่ยอยู่สองอัน ก็คือตำแหน่งเนี่ย ตำแหน่งด้านท้ายล็อกเนี่ยเราต้องเขียนเราเลยตำแหน่งด้านท้ายล็อกเขียนอะไรมี x ก็เขียน x แล้วต้องมากกว่าศูนย์อันเนี้ยเงื่อนไขอันหนึ่ง แล้วก็ด้านท้ายล็อกเห็นอะไรเราก็เขียนแบบตรงนั้นเนี่ยแล้วก็มากกว่าศูนย์แก้อสมการนิดหน่อย มันก็ได้อีกเงื่อนไขหนึ่ง แล้วมาผสมกับไอ้เงื่อนไขตรงการแก้อสมการไอ้ตรงนี้ ตรงแก้อสมการของโจทย์ครูก็จะใช้สีชมพู ตัวเลขที่มันเกี่ยวข้องก็จะมีลบเก้ากับเก้า แล้วก็บวกลบบวก ค่าประจำตัวของไอ้วงเล็บข้างล่างเนี่ยมันคือเก้า แล้วไอ้ตรงวงเล็บข้างล่างค่าประจำตัวยังไงมันก็ต้องเป็นโปร่งๆเสมอเพราะว่ามันเป็นเก้าไม่ได้เพราะถ้าเป็นเก้าส่วนจะเป็นศูนย์ ขอห้าม ฉะนั้นเลขประจำตัวของวงเล็บข้างล่างยังไงก็ต้องเป็นโปร่งๆส่วนไอ้ตรงขีดแบ่งของวงเล็บข้างบนเนี่ยที่เป็นลบเก้าเนี่ยขึ้นอยู่กับอสมการตรงนี้ถ้าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับก็โปร่งเหมือนเขานั่นแหละ แล้วก็อ่านฝั่ง x ฝั่ง x เป็นยังไงฝั่ง x มันน้อยกว่าถ้ามันน้อยกว่าศูนย์เป็นยังไงอ่ะก็ต้องอยู่ช่วงลบแบบนี้ อันนี้คือจากการแก้อสมการแต่ถ้าเป็นจากเงื่อนไขจากโจทย์เนี่ย x มากกว่าศูนย์ ศูนย์อยู่ตรงนี้ มากกว่าศูนย์ก็ต้องเริ่มต้นที่ศูนย์แล้วก็มากกว่าก็ต้องไปทางขวา พักไว้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง เขียนไว้ว่า x มากกว่าเก้ามีเก้าอยู่แล้ว x มากกว่าเก้าก็ต้องเริ่มตรงนี้ถูกไหม แล้วก็ไปทางขวา อ๋อปรากฏเกิดอะไรขึ้น มันมีสามเงื่อนไขมันมีบริเวณไหนไหมที่มันมีทั้งสามเส้น ทั้งสามเส้นไม่มี ทั้งสามจุดก็ไม่มี แล้วคำตอบข้อเนี้ยคือ ไม่มีคำตอบ แต่พอเป็นข้างๆกันเนี่ยข้างๆกันคือมันโจทย์เดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเป็นเครื่องหมายสักหน่อย ฉะนั้นครูก็ไม่ต้องเขียนใหม่ หนึ่งก็คือล็อกที่ด้านท้ายกับฐานมันเป็นตัวเลขเดียวกัน ส่วนไอ้ตัวด้านหน้าอสมการก็คือล็อกฐานเดียวกันนี่ ก็ล็อกฐานเศษถึงสองรอไว้แล้วเอาด้านท้ายล็อกเนี่ยอ๋อ ถ้าล็อกมันลบกันด้านท้ายล็อกต้องมาหารกันมันคือจัดรูปทางข้างหน้าและข้างหลังให้มันเป็นล็อกฐานเดียวกัน เครื่องหมายอสมการมันคือน้อยกว่าเท่ากับ แต่ ตอนที่เราจะถอดล็อกเนี่ยอย่าลืมอย่าเพลิน การถอดล็อกทิ้งอ่ะด้านท้ายล็อกมันเหลืออยู่จริงๆแต่ฐานเป็นยังไง น้อยกว่าหนึ่งแสดงว่าต้อง กลับทิศของเครื่องหมายอสมการ แบบนี้ แล้วที่เหลือก็ยาวมาแบบนี้เลย นี่ ไอ้ระหว่างทางคือเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่า เครื่องหมายอสมการมันเปลี่ยนฝั่งอ่าทีนี้การสรุปคำตอบของอสมการเนี่ย ก็วิธีเหมือนเดิมนะคือตัวข้างล่างเนี่ยขีดประจำตัวเขาคือเก้ายังไงก็ต้องเป็นโปร่ง แต่ไอ้วงเล็บข้างบนน่ะขีดประจำตัวเขาคือลบเก้าเนี่ยจะเป็นโปร่งหรือเป็นทึบขึ้นอยู่กับตัวโจทย์มีเท่ากับไหมมีเท่ากับก็เป็นทึบ แล้วอ่านว่ามากถูกไหม ถ้ามากกว่าศูนย์ก็ต้องไปทาง บวกนี่ไงทางบวกแบบนี้ นี่ไงบวกไปทางนี้ ก็หมดธุระกับคำตอบของอสมการก็ไปตรงเงื่อนไขจากโจทย์ไอ้ตรงด้านท้ายล็อกอ่ะนี่ไง x มากกว่าศูนย์เริ่มต้นที่ศูนย์ ไม่มีเท่ากับนี่ก็โป่งๆมากกว่าก็ต้องมาทางขวา ในขณะที่ x มากกว่าเก้า เราก็ต้องเริ่มที่เก้า เก้าไม่มีเท่ากับแสดงว่าเป็นโปร่ง แล้วมากกว่าไปก็ได้ไปทางขวา นี่ไงข้อสี่จะมีส่วนที่เส้นมันซ้ำกันอยู่สามเส้นเราก็ได้เส้นมาแล้วว่าควรจะเป็นช่วงไหนถูกไหม กับ ตรงเส้นเนี้ยดูข้างล่างเนี่ยจุดปลายเขาเป็นจุดโปร่งอันนี้ก็โปร่งด้วยก็ได้คำตอบของข้อนี้ สุดท้ายจริงๆอ่ะมันคือ x มากกว่าเก้าคือคำตอบสุดท้าย เหมือนเดิมเนี้ยกูจะทำให้มันเป็นล็อกทุกจำนวนเลยไอ้อย่างเลขหนึ่งเนี่ยมันก็คือ ล็อกข้อนี้มันเกี่ยวกับหารสองก็เขียนเลยล็อกสองหารสอง แล้วตัวเนี้ย เดี๋ยวครูก็ย้ายมาอยู่เป็นชี้กำลังของ x นะเพราะการจัดรูปของล็อกเวลาจะไปคิดกับชาวบ้านเขาเนี่ยมันคือมันต้องมีเริ่มต้นด้วยล็อกอะ ข้างหลังจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นไร แต่ตัวข้างหน้าล็อกไม่ควรจะมีอะไรมีถ้ามีตัวเลขก็ไปอยู่เอาตัวเลขหน้าไปเป็นชี้กำลังของตัวนั้นท้ายเขา แต่ว่าตัวเนี้ยข้างหน้าเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วค้างไว้งั้นแหละ มากกว่าก็มากกว่า อันนี้ก็จะกลายเป็นล็อก x กำลังสองฐานสอง บวกกับล็อกสองฐานสอง ข้างหน้ายังทำอะไรไม่ได้ล็อกไว้เฉยๆ แต่เนี้ยมันเป็นล็อกสองจำนวนฐานเดียวกันด้วยเขียนล็อกฐานสองรองไว้แล้วเอาตัวด้านท้ายทำอะไรกันอ๋อมันบวกเอาตัวด้านท้ายมาคูณกันก็จะเป็นสอง x กำลังสอง หมดครึ่งแรก เพราะว่า ข้างหน้าก็ล็อกฐานสองข้างหลังก็ล็อกฐานสอง ด้านท้ายล็อกมารอไว้เลยก็ได้ นี่ไงด้านท้ายล็อกมารอไว้เลย เพียงแต่ว่าก่อนจะเขียนอะไรก็ตามเนี่ยดูฐานสักหน่อยนึง อ๋อฐานเป็นยังไง ฐานมากกว่าหนึ่งแสดงว่า นะเครื่องหมายแบบเดิมเลย ก็คือแบบนี้เลย ปรากฏเป็นอสมการกำลังสองทำยังไงเอากำลังสองที่มันเยอะที่สุดอ่ะนี่ไงสอง x กำลังสองนี่ x กำลังสอง สอง x กำลังสองกำลังเยอะที่สุดก็อยู่ฝั่งนี้แหละ ที่เหลือสองตัวนี้ก็ต้องตามมามันเป็นบวกทั้งคู่ก็ย้ายมาเป็นลบทั้งคู่ นี่ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบสี่ สลับฝั่งนิดนึงโอเคนะ ลำดับนี้ชี้ไปที่ฝั่ง x ถูกป่ะก็ต้องมาแบบนี้ แล้วก็จะเป็น x ลบสอง x บวกสองเพราะนี่มันคือผลต่างกำลังสอง น้อยกว่าศูนย์ ได้เงื่อนไขหนึ่งแหละเป็นเงื่อนไขจากการแก้อสมการ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ไปเขียนว่า x กำลังสองบวกสี่เนี่ยมันต้องมากกว่าศูนย์ซึ่งถ้าเจอลักษณะนี้นะไอ้ตัวเนี้ยยังไงมันก็เป็นบวกอยู่แล้ว มาบวกกับสี่ยังไงมันก็มากกว่าศูนย์อยู่แล้ว ก็จากเงื่อนไขตรงนี้คือ x เป็นอะไรก็ได้ แต่เงื่อนไขตรงเนี้ย x ต้องมากกว่าศูนย์อย่างเดียว อันนี้จะเขียนก็ได้นะแต่เขียนไปก็ไม่มีผลอะไร อ่ะงั้นสรุปคำตอบเอาอะสมการที่เราคิดทีแรกก่อน มันจะมีวงเล็บลบสองกับสอง แล้วก็บวกลบบวก ไม่มีสัดส่วนก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากก็ขีดแบ่งทั้งคู่จะดูตามเครื่องหมายอสมการนี้เลยถ้าไม่มีเท่ากับก็เป็นโปร่งๆแล้วอ่านว่าน้อยกว่าศูนย์ น้อยกว่าศูนย์ก็ต้องเป็นลบ แบบนี้ แล้วก็เงื่อนไขตัวนี้เป็นอะไรก็ได้อ่ะเขียนเป็นพอเป็นวิธี คือเขียนให้มันครบตามสเปคอ่ะเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ก็เป็นอย่างนี้เลย แล้วสุดท้ายก็คือ x มากกว่าศูนย์ ศูนย์อยู่ตรงไหนศูนย์นี้ก็มากกว่าศูนย์ก็คือโปร่งๆแล้วก็ เอ่อลูกศรไปทางขวา แล้วเราก็ดูมีอยู่สามเงื่อนไขแล้วก็ต้องดูช่วงไหนที่มีสามเส้นแล้วก็แรงเงาคร่าวๆก่อนช่วงนี้ไง เดี๋ยวเส้นจำนวนเราจะได้มา ลากจากศูนย์ไปยังสอง แต่ ดูจุดปลายดีๆ จุดปลายตรงนี้คือเป็นโปร่งกับโปร่งด้วยจุดปลายตรงนี้ก็โปร่งกับโปร่งด้วย ฉะนั้นคำตอบของเรา x จะต้องมากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าสองนี่คือคำตอบสุดท้าย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่คือครูคิดโจทย์มาขี้เกียจคิดโจทย์ใหม่ คือโจทย์เดิมเองแต่ว่าเครื่องหมายอสมการมันเปลี่ยนฝั่ง ฉะนั้นถ้าเราดูนะเริ่มต้นเนี่ยครูก็จะบอกว่าไอ้จากโจทย์ข้อหกเนี่ยครูก็บอกว่าเปลี่ยนเลขหนึ่งเป็นล็อกสองหารสอง จะได้เป็นล็อกฐานสองเหมือนเพื่อนเขา ไอ้ข้างหน้าก็ปกติไม่ต้องทำอะไรเพราะว่ามันถือว่าเป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดแหละคือล็อกก็หน้าไม่มีอะไรแล้วด้านด้านด้านหลังก็ปกติเขาเนี่ย ถือว่าเป็นล็อกหนึ่งจำนวน ส่วนไอ้ตัวล็อกสองฐานสองนี่เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นล็อกฐานเดียวกับเพื่อนๆเขา ส่วนตัวสองล็อก x ฐานสอง สองนี้ไม่ควรจะมีควรจะไปชี้กำลังอยู่ที่ x ก็ได้บรรทัดนี้ออกมา แล้วหลังจากนั้นการจัดการเหมือนกันหมดเลยนะ เพียงแต่ว่าอะสมการเนี่ยมันหารคนละทางกับข้อห้า แบบนี้ บรรทัดที่สองเนี่ยยังไม่ได้ถอดล็อกเนี่ยเครื่องหมายสมการอยู่อย่างนั้นก็อยู่กันไปก่อนยังไม่ได้ถอดล็อก เราจะสนใจเครื่องหมายอสมการเมื่อเราจะจะถอดล็อกต้องดูฐานแล้วถ้าถอดล็อกแล้วเนี่ยไอ้ตัวด้านท้ายเนี่ยมันออกมาใช้ได้เลย นี่ เพียงแต่ว่าดูฐานอ๋อฐานมากกว่าหนึ่ง ถ้าฐานมากกว่าหนึ่งเครื่องหมายก็เหมือนเดิม แบบนี้ไม่ได้สลับฝั่งเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสลับฝั่งเนี่ย ไม่ใช่ย้ายข้างนะสลับฝั่งก็คือไอ้ปากกว้างๆต้องอยู่ฝั่งนี้อ่ะมันก็ต้องหันไปแบบนี้ หันไปแบบนี้ คำตอบก็เปลี่ยนแล้วแต่ไอตัวด้านท้ายเนี่ยยังไงก็ไม่เปลี่ยน เพราะมันตัวโจทย์เดียวกัน เราจะมาทำการสรุปคำตอบกันเฉยๆเงื่อนไข x กำลังสองบวกสี่ตัวมันเองยังไงก็ต้องมากกว่าศูนย์อยู่แล้วอันนี้ไม่มีปัญหา x เป็นอะไรก็ได้ x มากกว่าศูนย์ก็คือเหมือนเมื่อกี้แหละ แต่ที่ไม่เหมือนก็คือการสรุปคำตอบของตัวอสมการ ตรงขีดแบ่งยังไงก็ต้องเป็นโปร่งๆแต่เนี่ยอ่านว่ามากกว่าศูนย์ มากกว่าศูนย์ก็ต้องจากจุดสองก็ต้องไปทาง บวก จากจุดลบสองก็ต้องไปทางบวก ส่วนเนี่ยเอาจำนวนจริงจำนวนจริงเป็นจำนวนจริงก็เขียนไปก่อนนี่ เป็นอย่างนี้ นี่ นี่ตัวนี้นะต่อมา x มากกว่าศูนย์ถ้า x มากกว่าศูนย์ก็ต้องเป็นเริ่มต้นที่ศูนย์ก่อน นี้ แล้วมากกว่าศูนย์ก็ต้องชี้ไปทางขวา แล้วก็มาดู คำตอบที่ช่วงไหนที่มันมีอยู่สามเส้นก็คือช่วงนี้ เส้นเราก็มาก่อนแหละ แล้วก็ดูตรงที่มันมีจุดปลายเนี่ย จุดปลายของบริเวณนั้นน่ะถ้ามันโปร่งนี่ก็โปร่งด้วย แต่ว่าคำตอบของอสมการข้อหกก็คือ x มากกว่าสอง ซึ่งข้างล่างข้างล่างเฉลยข้างล่างเข้าเขียนนะ อย่างเงี้ย อืม โอเค